ค่ะวันนี้เรามีเรื่องในแวดวงทหารที่แบบน่าสนใจมากๆมาคุยกันนะคะ พอดีมีข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งในกองทัพค่ะ ที่กำลังถูกพูดถึงอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าเรามองไปที่สถานการณ์แถวๆชายแดนเพื่อนบ้านเราตอนนี้นะคะ ท่านผู้นี้ก็คือพลเอกมนัส จันดีค่ะ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหาร ซึ่งก็มีบทบาทสำคัญมากในการประสานงานภาพรวมของกองทัพไทยเรานี่แหละค่ะ ทีนี้ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย คือปกติแล้วตำแหน่งเสนาธิการ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าเสธเนี่ยเรามักจะนึกถึงภาพของนักวางแผนใช่ไหมคะ คนที่ใช้ความคิดเยอะๆ หรือที่เขาเรียกว่าสายบุ๋นนะคะ แต่ว่าพลเอกมนัสท่านนี้มีความพิเศษคือท่านเป็นทั้งบุ๋นและบู๊ในคนเดียวกันเลย ที่สำคัญนะคะ ท่านมาจากหน่วยทหารม้าโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาจากคลิปวิดีโออันหนึ่งที่นำเสนอโดยพลตรีวัชนะสวัสดี หรือเสเบิร์ดที่หลายคนรู้จักกันดีนะคะ เหมือนกันแนะนำพลเอกมนัสแล้วก็ความสามารถของท่านในช่วงที่สถานการณ์ชายแดนกำลังเป็นที่จับตามองพอดีค่ะ มาลองคุยในรายละเอียดกันหน่อยดีกว่า คือปกติบทบาทของเสนาธิการทหาร ก็อย่างที่บอกไปคือเป็นมันสมอง วางแผนประสานงานเหล่าทัพต่างๆ ก็คือเป็นสายบุ๋นแบบเต็มตัวเลย แต่พลเอกมนัสนี่ต่างออกไป เพราะพื้นฐานท่านมาจากทหารม้า อันนี้คือสายบู๊ชัดเจนเลยนะคะ
ครับ ประเด็นเรื่องทหารม้านี่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าทหารม้านี่ได้ฉายาว่าอัศวินในสนามรบเลยทีเดียว และพลเอกมนัสท่านก็เคยเป็นถึงผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าคนที่ 28 ด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ท่านเป็นรุ่นน้องของอดีตผู้บัญชาการศูนย์คนสำคัญคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งเคยเป็นผบ.ศูนย์คนที่ 5 มาก่อน
โห งั้นก็ถือว่าสายเลือดทหารม้าเข้มข้นจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ เข้มข้นมากครับ
แล้วความเป็นทหารม้าแบบนี้ค่ะ มันสะท้อนในการทำงานของท่านยังไงบ้างคะ อย่างในคลิปที่ได้ข้อมูลมานี่เห็นว่าท่านลงพื้นที่ด้วย
ครับ ในคลิปก็จะเห็นภาพท่านลงพื้นที่ไปตรวจแนวรบเลยนะครับ ไปดูหน่วยรถถังแถวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับบทบาทหน้าที่ของเสธทหาร ที่ต้องดูแลภาพรวมประสานงาน 4 เหล่าทัพ ทั้งทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ แล้วก็ตำรวจด้วย
เหมือนเป็นมือขวาของผู้บัญชาการทหารสูงสุดอย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนมือขวาของผบทสสเลยครับ แล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจจากในคลิปที่เสธเบิร์ดเล่านะครับ อันนี้คือตามข้อมูลที่เขาอ้างในคลิปนะ คือเขาบอกว่าช่วงที่เคยมีการปะทะกันก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนทหารม้าไทยเคยท้าทายให้รถถังฝ่ายกัมพูชา ออกมาสู้กันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย แบบตัวต่อตัว
ท้าดวลรถถังต่อรถถังเลยเหรอคะ แบบนั้นเลย
ประมาณนั้นครับ คือให้ออกมาจากที่กำบังมายิงสู้กันตรงๆเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่จากข้อมูลที่เสธเบิร์ดเล่าในคลิปนั้นนะครับ คือฝ่ายกัมพูชาเขาไม่ได้รับคำท้า เลือกที่จะยิงจากในที่มั่นมากกว่า เพราะตอนนั้นเข้าใจว่าสมรรถนะรถถังของเขาก็อาจจะยังเป็นรองของเราอยู่พอสมควร การออกมาสู้ซึ่งซึ่งหน้าก็คงไม่เป็นผลดีเท่าไหร่
โห ฟังดูดุเดือดเหมือนกันนะคะ กลับมาที่ตัวพลเอกมนัสค่ะ การผสมผสานแบบ two in one คือเป็นทั้งบุญทั้งบู๊เนี่ย ดูจะเป็นจุดเด่นที่สำคัญมากๆเลย การที่มีพื้นฐานสายบู๊ที่แข็งแรงจากทหารม้า มันอาจจะทำให้มุมมองด้านบุญหรือการวางแผนยุทธศาสตร์ของท่านมันรอบด้านมากขึ้น หรือเฉียบคมขึ้นไหมคะ
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ คือการที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ย ท่านเข้าใจกลไกในสนามรบจริง ๆ โดยเฉพาะการรบด้วยรถถัง ซึ่งก็ถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของการรบสมัยใหม่เนี่ยนะ มันก็อาจจะทำให้แผนยุทธศาสตร์ที่ออกมา มันมีความสมจริงมากขึ้น ปรับใช้ได้เร็ว สอดคล้องกับหน้างานจริง
ค่ะ ซึ่งในข้อมูลก็ระบุไว้นะครับว่า ท่านเองก็มีส่วนร่วมในการปรับปรุงแผนป้องกันประเทศที่สำคัญ อย่างแผนจักรพงศ์ภูวนาถด้วย
ๆ อ๋อ แผนจักรพงศ์ภูวนาถ
ครับผม ดังนั้นคำว่าเศษ ที่ปกติเราจะนึกถึงแต่มันสมองการวางแผนอย่างเดียวเนี่ย พอมาในกรณีของพลเอกมนัสก็เลยกลายเป็นว่าครบเครื่องเลย ทั้งบูทั้งบุญจริง
น่าคิดนะคะว่าการผสมผสานแบบนี้ มันส่งผลต่อประสิทธิภาพโดยรวมยังไง
ๆ ค่ะ ซึ่งถ้าเราดูจากเนื้อหาในคลิปที่เสธเบิร์ดนำเสนอนะครับดูเหมือนว่าเจตนาส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างไปยังฝั่งกัมพูชาด้วยเหมือนกัน คือมีการใช้คำพูดในทำนองว่าเขมรเจอหนักแน่อะไรแบบนั้น เพราะว่าเจอเศษทหารที่เป็นทหารม้าโดยตรง
อืม ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ในคลิปนั้นเองเสธเบิร์ดก็ยังแสดงทัศนะส่วนตัวด้วยนะครับ ประมาณว่าเขาไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ ว่าฝ่ายกัมพูชาจะทำตามข้อตกลงต่าง
ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าเรากำลังรายงานสิ่งที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เราเจอมา ไม่ใช่การแสดงความเห็นหรือยืนยันข้อเท็จจริงใด ๆ นะคะ
ๆ ใช่ครับ อันนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลจากคลิปนั้นครับ
โอเคค่ะ งั้นสรุปสั้นๆ ได้ว่า เสนาธิการทหารคนปัจจุบันของเราพลเอกมนัส จันดีเนี่ย ท่านมีความโดดเด่นมากๆ ตรงที่รวมเอาทักษะการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ หรือสายบุญ เข้ากับประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการรบจริง โดยเฉพาะจากสายทหารม้า หรือสายบู๊นั่นเอง
ครับผม ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าชวนให้คิดต่อนะครับว่า การที่กองทัพมีผู้นำระดับสูง ที่เข้าใจลึกซึ้งทั้งภาพใหญ่ทางยุทธศาสตร์ แล้วก็เข้าใจกลไกการปฏิบัติในระดับยุทธวิธี ในสนามรบจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน่วยรบหลักอย่างทหารม้าแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อแนวทางการวางแผน การเตรียมความพร้อม หรือแม้กระทั่งการแสดงท่าทีทางการทหารของเรายังไงต่อไป โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อาจจะยังมีความเปราะบางอย่างบริเวณชายแดนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามดูกันต่อไปครับ
ค่ะ ก็น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ